วันนี้เราอยู่กันที่ฉะเชิงเทรานะครับ อยู่ที่ร้านครัวปลาเถื่อน คุณโจเจ้าของร้านเนี่ยบอกว่าช่วงนี้กุ้งแม่น้ำเยอะมากครับ มีเกษตรกรจับกุ้งมาขายหน้าร้านที่นี่รับซื้อหมด เพราะว่านี่คือคอนเซปต์และความตั้งใจของร้านที่เขาจะรับซื้อปลาซื้อกุ้งจากชาวบ้านชาวประมงในราคาที่เป็นธรรมนะครับ ชาวบ้านอยู่ได้ร้านอาหารอยู่ได้ ลูกค้าก็จะได้กินแต่ของดีของสดนะครับ ดังนั้นวันนี้เราจะรวมเมนูกุ้งแม่น้ำที่มาแล้วต้องห้ามพลาดนะครับ เมนูกุ้งก็จะขายตามน้ำหนักนะครับ มีไซส์ประมาณ ห้า ตัวโล ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท กับไซส์ แปด ตัวโลนะครับ ราคา เก้าร้อย บาท กุ้งเผามาก่อนเลยนะครับ กุ้งสดแบบนี้จะทำอะไรก็ดีไปหมดนะครับ กุ้งเผาจานนี้ ห้า ตัวโล หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท มาพร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆ เนื้อแน่นมากนะครับ แล้วก็เป็นไซส์ที่ทำกุ้งเผาอร่อยที่สุด เมนูต่อมาเป็นกุ้งราดซอสมะขามนะครับ ครึ่งกิโล ห้าร้อยห้าสิบ บาท ก็ใช้กุ้งเป็นเหมือนกัน เอามาทอดแล้วก็ราดซอสมะขามฉ่ำๆ โรยหอมเจียวพริกทอดเยอะๆนะครับ เมนูต่อมานะครับเป็นกุ้งทอดเกลือ ส่วนใหญ่เขาจะใช้กุ้งจัมโบ้เลยครับ เวลาทอดแล้วเนี่ยมันจากหัวกุ้งมันจะละลายผสมกับน้ำมันกลายเป็นซอสน้ำมันกุ้งเค็มๆหอมๆเคลือบกุ้ง แต่ที่ลูกค้าจะได้ลิ้มรสเลยเนี่ยคือมันหัวกุ้งแท้ๆจากตัวกุ้งเองนะครับ ส่วนกุ้งคั่วพริกเกลือร้านนี้ก็จะใช้เป็นกุ้งแม่น้ำเช่นกัน แต่จะขอชมเครื่องพริกเกลือของเขาหน่อยนะครับ พริกเขาเนี่ยจะใช้ทั้งพริกเหลืองพริกแดงพริกเขียวนะครับ มีรากผักชีกระเทียมพริกไทยเม็ดคั่วแห้งๆจนหอมเลยผัดกับกุ้งทอดแล้วก็สาดกระเทียมเจียวเข้าไปนะครับ แล้วก็จะมีชูชีกุ้งนะครับ กลิ่นและรสชาติเนี่ยคนละแบบกับชูชีภาคกลาง แล้วก็จะมีต้มยำกุ้งน้ำข้น อันนี้ขาดไม่ได้เหมือนกันเมนูคลาสสิกที่ต้องใช้กุ้งเป็นเท่านั้นนะครับ วันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ